อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยเนาะมาพบกันในช่วงตอนเช้าของวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ หกสิบสี่ ตรงกับวันศุกร์นั่นเองในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับแอดก็มีข้อมูลดีๆมาอัปเดตมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกแล้วนะครับในคลิปนี้ก็จะมีข้อมูลของอาจารย์ดุ่ย ภรัญนะครับเป็นของแท้เนาะ ชุดเต็มหนุ่มขอนแก่นนะครับเลขดับหลักหลักสิบบนเด็กผู้ไทย แม่น้ำหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีข้อมูลของเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยบนแอดคนโคราชรักไก่ชนนะครับและก็จะมีอีกหลายสำนักที่แอดจะมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้นะครับก็รบกวนทุกทุกท่านดูคลิปนี้ให้จบไปพร้อมๆกันเนาะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยนะครับอ่าเราไม่รอช้าเนาะเรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เราจะมาเริ่มที่ข้อมูลของชุดล่างแล้วแต่ดวงนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ไปขึ้นบน ศูนย์สาม เนาะในงวดนี้เราก็มาแก้มือกันใหม่นะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบสี่เนาะก็จะมีทั้งหมดแปดชุดด้วยกันที่ให้มาจะมี สอง หนึ่ง สอง หก เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เก้า สาม เก้า สี่ แล้วก็ แปด หก แปด หนึ่ง นั่นเองนะครับอ่าใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากแล้วแต่ดวงด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของเลขดับลดต้นทุนดับล่างทุกๆหลักแอดโซยุนะครับในงวดที่ผ่านมานี้ก็จะเป็นเลขดับล่างสี่ตัวเดียวสลักออกล่างสามเก้าเนาะในงวดนี้ให้มาที่เลขดับล่างหกตัวเดียวประจำในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบสี่นี้นะครับใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟมาแคปข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับล่างลดต้นทุนแอดโซยุดับตะวันด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของเลขวิ่งบนตัวเดียวแอดไกรทองนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ไปเข้าสูตรที่หนึ่งเนาะให้เข้าหกหลักร้อยนะครับผมในงวดนี้ก็จะเป็นอ่าเลขเด่นบนตัวเดียวหกแล้วก็ศูนย์เนาะทั้งสองสูตรนี้นะครับใครที่ชอบก็มาเซฟมามาแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ส่วนสูตรนี้จะเป็นสูตรเลขวิ่งล่างตัวเดียวแอดไกรทองเช่นกันนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าสูตรที่หนึ่งเนาะให้เข้าสามหลักสิบนะครับในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบสี่จะมี เลขวิ่งล่างห้าและก็หนึ่งเนาะทั้งสองสูตรนี้ก็ให้มาที่ห้ากับหนึ่งนะครับใครที่ชอบก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากทางเลขวิ่งบนล่างตัวเดียวแอดไกรทองด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของชุดล่างเน้นๆสิบหกชุดกำลังดีลือลั่นสนั่นเมืองนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าสามเก้า สองตัวล่างตรงๆเลยในงวดหน้าประจำในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบสี่ก็มาอัปเดตให้แล้วเรามารับชมพร้อมกันนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบสี่เนาะก็จะมีทั้งหมดสิบหกชุดล่างเน้นๆนะครับตั้งแต่สองหนึ่งจนถึงแปดหกเลยนะครับใครที่ตามหาอยู่ก็อ่ามาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยครับขอขอบคุณข้อมูลจากชุดล่างเน้นๆลือลั่นสนั่นเมืองด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของหลักหน่วยบนแอดมุกนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ไม่เข้าเนาะไปขึ้นหลักสิบบนศูนย์นะครับในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันใหม่นะครับซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบสี่นะครับจะมีหลักหน่วยบนสาม สี่ ห้า หกและก็เจ็ดนะครับใครที่ตามหาอยู่ก็มาเซฟมาแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากปักหลักหน่วยบนแอดมุกด้วยนะครับแอดเชื่อว่าจะไม่หลุดเกิน หนึ่งถึงสอง งวดนะครับ ต่อที่ข้อมูลของปักหลักสิบล่างนะครับแอดมุกเนาะในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าปักหลักสิบล่างสามและนอกจากนี้ให้เข้าสามเก้าชุดจับคู่สองตัวล่างตรงๆเลยในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบสี่ก็มาอัปเดตให้แล้วเรามารับชมพร้อมกันนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบสี่เนาะก็จะมีปักหลักสิบล่างสอง สาม และก็เจ็ดนะครับเด่นสองจะมีสองศูนย์ สองสี่ สองหก สองแปดเด่นสามจะมีสามศูนย์ สามสี่ สามหก สามแปดเด่นเจ็ดจะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดหกและก็เจ็ดแปดนั่นเองนะครับใครที่ชอบก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากปักหลักสิบล่างแอดมุกดาหรือว่าแอดมุกด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของชุดล่างสี่ชุดอาจารย์ธวัชชัยหรือว่า แอท ที ดับเบิลยู ซี นะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าเก้าสามเป็นตัวกลับของสองตัวล่างเนาะในงวดนี้เราก็มารับชมพร้อมกันนะครับ ซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบสี่จะมีเลขเด่นล่างให้มาที่ห้า เจ็ด สาม และก็หนึ่งนะครับแล้วก็จะมีห้า เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม แล้วก็ห้า หนึ่งที่เป็นห้า สามที่เป็นชุดสองตัวล่างในงวดนี้ด้วยนะครับใครที่ติดตามของชุดล่างอาจารย์ธวัชชัยก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากชุดล่างอาจารย์ธวัชชัยด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของชุดจับคู่หลักสิบหน่วยล่างแอดฝนนะครับในงวดที่ผ่านมานี้ให้เข้าหลักสิบล่างสามและให้เข้าหลักหน่วยล่างเก้านะครับ ก็ให้เข้าชุดจับคู่สาม เก้าเนาะในงวดนี้ก็มาอัปเดตให้แล้วประจำในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบสี่นะครับจะมีหลักสิบล่างศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า และก็หกหลักหน่วยล่างจะมีเก้า สี่ ศูนย์ และก็เจ็ดประจำในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบสี่นี้นะครับใครที่ชอบก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากชุดจับคู่ ชุดปักหลักสิบหน่วยล่างแอดฝนด้วยนะครับ ส่วนชุดนี้จะเป็นชุดจับคู่สองตัวล่างตรงๆเท่านั้นแอดฝนเนาะ ตั้งแต่ศูนย์เก้าจนถึงแปดหกทั้งหมดสามสิบหกชุดด้วยกันก็ให้มาตามนี้นะครับสมาชิกก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากชุดจับคู่ชุดล่างตรงๆเท่านั้นไม่ต้องกลับแอดฝนด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของเลขดับหลักสิบบนเด็กผู้ไทยนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้ผ่านเนาะให้มาที่เลขดับสิบบนห้าสลักออกบนหกศูนย์สามนะครับในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบสี่จะมีเลข ดับหลักสิบบนสี่ตัวเดียวนะครับใครที่ตามหาอยู่ก็อ่ามาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับลดต้นทุนดับสิบบนเด็กผู้ไทยด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของเลขหลักสิบหน่วยบน แอด เอ ทัศเนาะซึ่งเจ้านี้ก็หายไปหลายงวดเลยนะครับผมก็กลับมาลงให้ข้อมูลกับสมาชิกเนาะนะครับเหมือนเดิมนะครับ จะมีหลักสิบหน่วยบนสี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ดเนาะใครที่ยังติดตามอยู่ก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นสิบหน่วยบน แอด เอ ทัศด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของชุดเต็มหนุ่มขอนแก่นนะครับผมในงวดที่ผ่านมานี้ให้เข้าทั้งบนให้เข้าทั้งล่างเลยนะครับให้เข้าสามศูนย์เป็นตัวกลับของสองตัวบนเนาะและนอกจากนี้ให้เข้าสามเก้า สองตัวล่างตรงๆเลยในงวดหน้าประจำในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบสี่ก็มาอัปเดตให้แล้วเรามารับชมพร้อมกันนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบสี่เนาะก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก สี่ศูนย์ สี่สอง สี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเก้า และก็ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองหก สองแปด นั่นเองนะครับใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะครับทั้งหมด สิบหก ชุดด้วยกันเนาะอ่าก็ขอขอบคุณข้อมูลจากชุดเต็มบนล่างหนุ่มขอนแก่นด้วยนะครับผมก็รอชุดตัดเนาะ ต่อที่ข้อมูลของชุดเน้นหรือว่าชุดฟันธงแม่น้ำหนึ่งนะครับในงวดที่ผ่านมาถ้าใครซื้อเลขวิ่งเนาะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับให้เข้าศูนย์หลักสิบของสามตัวบนนะครับผมในงวดหน้าเราก็มาลุ้นกันต่อนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบสี่นะครับก็จะให้มาที่เลขวิ่งบนล่างหกแล้วก็สอง สองตัวด้วยกันในงวดนี้นะครับ ฟันหกตัวเดียวในงวดนี้ด้วยนะครับใครที่เป็นสายวิ่งก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลย แล้วก็จะมีหกสอง หกเก้าแล้วก็สองเก้าที่เป็นชุดสองตัวบนล่างในงวดนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีชุดสามตัวหกสองเก้าเน้นเน้นชุดเดียวนะครับใครที่ตามหาของแม่น้ำหนึ่งก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากแม่น้ำหนึ่งเป็นชุดฟันด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยบนแอดคนโคราชรักไก่ชนนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าให้เข้ามาหลายงวดเลยเนาะให้เข้าสามหลักหน่วยของสามตัวบนสลากออกบนหกศูนย์สามเนาะก็ถือว่าให้เข้ามาหลายงวดเลยในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันต่อนะครับซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบสี่นะครับจะเป็นเลขเด่นบนเก้า ศูนย์และก็หนึ่งนะครับใครที่ติดตามอยู่ก็ มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้นะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยบน แอดคนโคราชรักไก่ชนด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของอาจารย์ดุ่ย ภรัญเนาะในว่าที่ผ่านมาให้เข้าชุดรองเก้าสามเป็นตัวกลับของสองตัวล่างนะครับผมในงวดนี้อาจารย์ดุ่ยก็มาอัปเดตให้แล้วเรามารับชมพร้อมกันนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบสี่นะครับก็จะมีชุดฟันธงทั้งหมดสี่ชุดด้วยกันเนาะที่ให้มาจะมี ห้าสอง ห้าหก เก้าสอง เก้าหก นั่นเองนะครับผมใครที่ติดตามของอาจารย์ดุ่ยก็อ่ามาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ดุ่ย ภรัญด้วยนะครับ ลงวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนาะก็เป็นของแท้นะครับ ต่อที่ข้อมูลของชุดสามตัวตรงโต๊ดเฮียโกนะครับเป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่ถือว่าให้เข้ามาสองงวดติดติดกันเลยนะครับในงวดที่ผ่านมานี้ให้เข้าหกศูนย์สาม สามตัวตรงๆเลยนะครับผมในงวดหน้าเราก็มารับชมพร้อมกันนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบสี่เนาะก็จะมีทั้งหมดสี่สิบแปดชุดเป็นชุดเต็มของเฮียโกในงวดนี้นะครับตั้งแต่ ห้าสามศูนย์จนถึง เจ็ดหกเก้า นะครับใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไปเลยขอขอบคุณข้อมูลจากชุดสามตัวบนตรงโต๊ดเฮียโกด้วยนะครับ แอดก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมแล้วก็แวะมาให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ใครที่มีคำถามหรือว่า อยากให้แอดนำของอาจารย์ท่านไหนมาลงให้อีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับแอดก็จะไปอ่านแล้วก็ไปหามาเพิ่มเติมให้ในคลิปหน้าเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ